อ้อมีเรื่องนี้นิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะ เนี่ย กสิกรไทยกระตุกแนวคิด เอ เอ็ม ซี ซื้อหนี้ประชาชนต้องคำนึงถึงอันตรายบนศีลธรรมหรือ moral hazard ของลูกหนี้
อ้าวใบเก็บไป
และแก้ปัญหาจากฝั่งรายได้เพื่อการแก้หนี้มีความยั่งยืนอันนี้กสิกรไทยท่านผู้ชมฮะ อ่า ก็แปลว่าอันนี้เป็นศูนย์วิจัย ที ดี อาร์ ไอ ลืมไปเมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว
ไม่มีแล้ว ค่ะ
คุณสมชัยจิตสุชนผู้อำนวยการสำนักวิจัยด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึงสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ ที ดี อาร์ ไอ เห็นว่ารัฐบาลควรจะหยุดแจกเงินดิจิตอลได้แล้ว
มองว่าได้ไม่คุ้มเสียค่ะ
อืม
คือทางคุณสมชัยเนี่ยบอกนะคะว่านโยบายที่จะแจกแจกเฟสสามให้กับวัยรุ่นเนี่ยค่ะ สิบหกถึงยี่สิบ ปี มันไม่น่าจะได้ผลมากกว่าเฟสหนึ่ง
อืม
ที่มอบให้กับคนที่มีบัตรคนจนแล้วก็เป็นกลุ่มเปราะบาง
อืม
ถึงแม้ว่าอ่ะมันในมุมนึงมันก็เหมือนกับเป็นกลุ่มคนที่ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่มากนักเหมือนกันนะนะคะ
อืม อืม
คือมองว่ามันไม่น่าจะได้ผลมากกว่าตอนเฟสหนึ่ง
อืม
ส่วนที่นายกรัฐมนตรียืนยันว่าทุกคนที่เข้าเงื่อนไขจะได้รับสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ย
ใช่
เป็นการทำให้ตรงกับที่หาเสียงไว้แต่มันเห็นชัดแล้วว่าทั้งเฟสหนึ่งเฟสสองรวมไปถึงเฟสสามที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจมันไม่ได้ดีจริงอย่างที่หาเสียงเอาไว้ดังนั้นควรทบทวนค่ะ
อืม
ตอนที่หาเสียงไว้กับตอนที่เป็นรัฐบาลใหม่ๆบอกว่าโครงการนี้จะทำให้เศรษฐกิจเฟื่องฟูบางคนบอกว่าจะทำให้ไทยหลุดกับดักประเทศรายได้ปานกลางด้วยซ้ำวันนี้มันก็พิสูจน์แล้วว่ามันก็ไม่จริง
ซึ่งไม่มีคนเชื่อ อืม
ในเมื่อพิสูจน์แล้วว่าไม่จริงก็ไม่ควรจะเดินหน้าต่อเงินนี้ควรจะเอาไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์มากกว่า
นี่ฮะ นอกจากงบประมาณหลายแสนล้านที่ต้องเสียไปโดยไม่กระตุ้นเศรษฐกิจอย่างมีประสิทธิภาพยังมีค่าเสียโอกาส ที่เป็นความสูญเสียมากกว่าตัวเงินเพราะว่า ภาคการคลังของไทยอ่อนแอมาก ถ้าจะให้ผลดีกับเศรษฐกิจเนี่ยควรจะทิ้งแนวทางกระตุ้นระยะสั้นมุ่งไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจระยะยาวมากขึ้นพูดเหมือนแบงค์ชาติอะ
อืม
พูดเหมือนแบงค์ชาติเนี่ยเลย ไปแก้เศรษฐกิจระยะยาวมากขึ้นและไม่ควรเปิดทางให้เงินจำนวนนี้ไปซื้ออะไรก็ได้แต่ควรกำหนดให้ใช้กับการหาความรู้ upskill reskill ซึ่งเหมาะสมกับกลุ่มเยาวชนเพราะเป็นกลุ่มที่กำลังเข้าสู่ช่วงแรงงานหมายความว่าให้ไปซื้อคอร์สอบรมใช่ไหม หรือยังไง อ่ะ และต้องเอาไปใช้อย่างระมัดระวัง
เออค่ะ
ถ้าเอาไปใช้ในเรื่องที่ไม่สมควรทำให้เรื่องที่สมควรใช้ถูกตัดทิ้ง นี่ไงเรื่องการพัฒนาทักษะของคนก็เหมือนแบงค์ชาติเคยบอกเอาไปทำการศึกษา อ่ะ
อืม
นี่ อ่ะท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงดิจิตอลเฟสวัยรุ่นเฟสสามเลิกหรือไม่เลิก เลิกไหม
ไม่เลิกหรอกรัฐบาลไม่เลิก
เลิกไหม เลิกไปเลยแล้วก็ไปประกาศว่าเพราะหน่วยงานไหนเป็นฝ่ายคัดค้าน ดีไหม อ่ะ